พี่วันอนุญาตให้ถามเลยไหมคะ
อ่า น้อง น้อง น้องท่านอื่นๆนี่คือ อ่า ตั้งเป็นคำถามมาให้น้องนุ่นถามแล้วล่ะคะ หรือว่ายังไงจ๊ะ
ลงชื่อไว้ลงชื่อไว้สองท่านค่ะพี่วันวันนี้
อ่า
ให้ให้ถามได้ไม่เกินวันละสามท่านนะคะกลัวพี่วันเหนื่อย
อืม
แถมพี่บุตรคนหนึ่งค่ะ
วันนี้มีลงชื่อไว้สองท่าน เอาพี่บุตรด้วยเหรอ
ค่ะ
เป็นสามท่านนะคะพี่วัน
ค่ะ ได้เลยค่ะ เป็นช่วงคำถามแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ คนแรกพี่จีเลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วัน
ครับ สวัสดีครับลูก
ครับผมขอขอความเมตตาจากพี่วันครับผม
ได้เลยครับ
พอดีเมื่อคืนนี้ครับผมเมื่อเมื่อคืนได้มีโอกาสแบ่งปันธรรมนะครับผม แล้วก็จะมีช่วงสุดท้ายในการแบ่งปันธรรมครับผมผมก็ขอความเมตตา
ครับผม
ขอความกรุณาจาก องค์ปฐมบรมธรรมบิดาฮะ ในการทดสอบว่าผมจะจะสื่อสัญญาณ ขอลงธรรมโดยใช้ ทศพลสยานของพระองค์ลงมาช่วยแบ่ง ช่วยที่จะมาลงธรรมให้กับผมได้ไหม คือธรรมนั้นผมผมถามว่าไอ้ จุดจุดนั้นเป็นเป็นญาณหลอกหรือว่าเป็นญาณจริงครับผมครับ
อืม คือสรุปแล้วในการที่เราผ่านการสื่อสารถึงพระองค์ท่านใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนก็ได้สื่อสารไป อยากรู้ว่าญาณที่ลงตัวเนี้ยคิดว่าจริงหรือหลอก ถ้าเป็นภาษาธรรมเนี่ยเขาจะบอกว่ามันเป็นนิมิตคือ ของจริงหรือมันเป็นจิตของเราปรุงแต่ง ถูกไหมคะ
ครับผมครับผมครับผม
อืม เอากำหนดจิตขึ้นไปเลยนะคะน้องจีบอกอ่า ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วก็บอกการปฏิบัติบูชา ณตอนนั้นที่ได้อธิษฐานจิตขึ้นไป แล้วมีพยานลงอย่างนี้ มันใช่เรื่องจริงหรือไม่จริง วันนี้ลูกวันชิตาวันชานนท์ขอน้อมจิต กราบพระบรมธรรมบิดา ขออานุภาพแห่งพระองค์ท่านทรงโปรดเมตตาสาธุการในคำถามของพุทธบุตรให้กับ พุทธบุตรได้หายสงสัยกับข้อธรรมหรือเขาเรียกว่าการสื่อสารถึงพลังงานพ่อองค์ปฐม ขอพระองค์ท่านทรงเมตตาและหากพระองค์ท่านทรงมีอยู่จริง โปรดเมตตาให้คำถามของพุทธบุตรนั้นได้ส่งเข้าไปถึงพระญาณบารมีและขอพระญาณบารมีพระทศพลญาณที่ส่งมาช่วยเหลือพุทธบุตรนั้นได้ปรากฏธรรมให้พุทธบุตรได้ยินโดยการหมุนปากของลูกวันชิตาให้พูดออกมาเป็นภาษาที่มนุษย์เข้าใจด้วยเถิดเมตตาด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เจริญพรลูกรัก เจริญสุข เจริญธรรม และเจริญในเรื่องของการฝึกฝนจิต เพื่อให้เป็นจิตที่มีในเรื่องของอภิญญาสมบัติที่เลิศล้ำกว่ามนุษย์ผู้ที่ไม่ฝึก และสิ่งที่ลูกนั้นได้อธิษฐานจิตถึงพ่อ พ่อนั้นก็มาเป็นกำลังใจให้จริงแท้แล้ว ความประเสริฐของจิตนั้น หรือเรียกว่าธรรมธาตุดั้งเดิมนั้น ถ้าเมื่อไหร่ผู้นั้นเป็นผู้คิดดี พูดดี ปฏิบัติดี สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นอำนาจพลังพิเศษที่จะมาสามารถที่จะสัมผัสเป็นพลังงานถึงเบื้องบนได้ ฉะนั้นแม้นบางครั้งจิตของลูกอาจจะลังเลสงสัย พ่อก็ไม่ได้ว่าลูกผิด แต่สิ่งที่ลูกอธิษฐานจิตมาด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น พ่อรับรู้ได้เสมอ และบางครั้งพ่อนั้นก็ตั้งสิ่งที่เรียกว่าเป็นผู้ทรงธรรมหรือเป็นธรรมธาตุดั้งเดิมตัวนี้สั่นกระดิ่งมา สิ่งเหล่านี้เป็นพันธสัญญาเดิมเมื่อไหร่ที่ลูกนั้นรู้จักตัวตน รู้ว่ามีความทุกข์ รู้อยากจบกิจ รู้อยากที่จะทำหน้าที่ชาติสุดท้ายให้สมบูรณ์ พ่อและทีมงานจะยินดีและคอยช่วยเหลือให้อดทน จากนี้ไปอีกสองเดือน สิบแปดวัน ลูกจะมีสิ่งที่ลูกนั้นตั้งจิตและเป็นการขอพร จงอดทนและจงฝึกฝนจิตอย่างนี้ต่อไปลูกรัก มันไม่ใช่เรื่องที่เรียกว่าปรุงแต่ง แต่มันเป็นเรื่องที่จัดสรรและรอปูทางนั่นเองรักลูก สาธุ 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 นะ สัญญาณของเบื้องบนน่าจะมีการประชุมกันแล้วมีการที่จะจัดสรรอะไรบางอย่างในการที่เรานั้นตั้งจิตที่จะปรารถนาหรือเรียกว่ามาในเรื่องของการที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดโดยให้ท่านปูทางให้สอนธรรมนะคะ ก็อันนี้น้องจีก็มีการสื่อสารกับท่านเรียบร้อยแล้วในเรื่องของการใช้ทศพลญาณนะคะ มีอะไรอีกไหมจ๊ะน้องจี
ครับ มีแค่นี้ครับ ขอบคุณพี่วันมากครับ ผมขอบคุณพ่อด้วย
เข้าเข้าหาท่าน เข้าหาท่านให้ติดต่อเนื่องเลยนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ข้างบนเขาน่าจะมีรายชื่ออะไรเรียบร้อยแล้ว จึงกำหนดวันเดือนที่จะลงมานะคะ น้องจีบอกท่านนะว่าให้ท่านปูทาง แล้วก็ถ้ามีอะไรติดขัดขอให้ท่านเนี่ยควบคุมด้วยทศพลญาณของท่านเลยนะ แล้วมันจะเกิดอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เรามั่นใจ แล้วทำให้เรารู้สึกว่าอะไรที่เหมือนเราคิดว่าจะ จะ ไม่ได้หรือไม่มีผู้สนับสนุนบางทีจริงๆเป็นของเบื้องบนนั่นแหละ แต่จะมาในร่างของสกุลโลกุตตรธรรมนะคะ ที่จะมาแบบกอบกู้หรือมาในการสนับสนุนหรือในการเอื้อเฟื้อในการที่จะส่ง เขาเรียกว่าความพิเศษ นะคะ บางทีก็จะเป็น พรหมเทวดาที่ท่านเนี่ยเหมือนอยู่ในชั้นที่เป็นทิพย์แล้วบรรลุธรรมแล้วตัวเนี้ยท่านจะมาเป็นพี่เลี้ยง ในการปูทางอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องจีมากนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุนะคะ นะ ดีใจกับน้องจีด้วยนะ ที่แบบว่าสื่อสารได้ถึงท่าน แล้วก็ รู้ว่าตัวเองเนี่ยนะ มีความประสงค์อะไรแล้วก็พูด กับท่านมาเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่จะเป็นความ ชำนิชำนาญทางจิตตัวเนี้ยต้องเกิดจากการสื่อสาร แล้วการสื่อสารเนี่ย จะมีการตอบสนอง แต่บางครั้งเนี่ยถ้าญาณเรายังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าได้ยิน บางทีมันจะเกิดปรากฏการณ์สิ่งที่เราตั้งจิตตัวเนี้ย จะมาให้เราหายสงสัยนะ อันนี้ก็ดีใจกับน้องจีด้วยนะคะ ที่ มีสัมผัสที่ถึงพลังงานของเบื้องบนได้นะคะ ก็กราบอนุโมทนาสาธุนะคะ แล้วก็ ขอบพระคุณอย่างสูงที่ต้องการที่จะทำงานเพื่อสกุลโลกุตตรธรรมนะคะ ในร่างมนุษย์ต่อไปนะ ก็บ๊ายบายเนาะ วิดีโอนี้ เดี๋ยวเจอกับท่านต่อไปอีกนะคะ